สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีรถสวยๆนะ มาวันนี้แพ็คคู่นะครับ จัดแพ็คคู่มาเลย รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับนี่จอดรออยู่ตรงนี้นะครับงัวงามคูได้นี่เด้อแพ็คคู่งัวงามคูนะครับสองลำนี้นะครับที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือ Isuzu D-Max All New ตัว Highlander เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ เป็นตัว แซด วี จี เอส ปี สองพันสิบสาม เลยนะคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับนี่ทั้งสองลำเลยนะ ปี สองพันสิบสาม ราคา สองแสน กว่าบาทนะ สองแสน กว่าบาทเท่านั้น วันนี้เราจัดให้แพ็คคู่เลยนะครับรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะนี่มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับมามาดูมาชมนะครับ มาดูลำแรกก่อนนะ สวยมากจัดให้แพ็คคู่เลยนะครับนี่ชอบคันไหนมาเลือกเอาบาทที่นี่นี่ไหมงามอิลีนะครับนี่คันนี้นะครับเนี่ยแพ็คคู่เลยสวยมากนะครับ Isuzu D-Max All New ตัว Highlander เครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นตัว แซด วี จี เอส ปี สองพันสิบสาม เกียร์ธรรมดานะครับ สี่ ประตูยกสูงโรงงานนะ สวยมากนะครับเนี่ยสองลำนี้เป็นสีเทานะ สีเทาสีบอลเงินนะครับ หน้าหลังเดิมเครื่องช่วงล่างดีนะรถพร้อมใช้งานทั้งสองลำเลยนะครับ มามาดูมาชมนะครับ นี่นะดูทีละลำก่อนเลยนะ สวยทั้งคู่นะครับ ใครชอบคันไหนมาเลือกเอานะครับอ่ามาเลือกมาชมนะ ราคา สองแสน กว่าบาทนะนี่นี่นะครับ อ่าจัดแพ็คคู่มาเลยวันนี้นะครับรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงทั้งสองคันเลยนะครับรถกระบะสี่ประตูยกสูงโรงงานนะเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับมาดูลำแรกนะรายละเอียดนะครับนี่คันนี้นะครับภายในนะภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับสะอาดสวยงามมากเลยไม่มีริ้วรอยนะครับนี่ขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้นะครับไม่มีริ้วรอยขาดรอยถลอกอ่ะคันนี้ดูเลขไมล์ก่อนเลยนะอ่านะครับคันนี้นะคันนี้เลขไมล์นะครับ สองแสนสอง นะ สองแสนสอง ปี สองพันสิบสาม นะครับทั้งคู่นะสวยนะครับคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะคันนี้นะครับอ่าดูฝ้าเพดานหน่อยนี่พลาสติกยังไม่แกะเลยที่บังแดดเนี่ยเบื้องเอาเด้อรถบ้านนะรถบ้านแท้ๆมือเดียวป้ายแดงทั้งคู่นะครับนี่การันตีให้เลยเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะอ่าซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะอ่าต่อไปมาดูนะครับ นี่นะน็อตนะครับน็อตประตูขวาไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงตัวเลขตัวอักษรอยู่เดิมครบนะครับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบเลยดูน็อตแต่ละตัวไม่แกะไม่ถอดนะน็อตไม่ตีงนะครับเราจะไปเร็วนิดนึงนะวันนี้นะครับนำมาเสนอกันสองลำแพ็คคู่นะสี่ประตูยกสูงนะครับขอบประตูดูเลยเม็ดอาร์คเนี่ยนะรอยเว้ารอยบากของเดิมนะครับอยู่ครบนี่อยู่สภาพนี้สบายใจหายห่วงเลยนะครับ เนี่ยไม่มีเฉียวไม่มีชนนะ สวยมากเครื่องช่วงล่างดีได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ เป็นตัว Z นะ ตัว Z วี จี เอส ประหยัดน้ำมันทนทานผมบอกเลยนี่ ตัวนี้รุ่นนี้ของ D-Max นะครับ ภายในดูเลยคันนี้เบาะหนังนะ นี่ลำแรกนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำสะอาดสวยงามนะครับ ฝ้าเพดานสวยเลยนะอ่ะแผงประตูเนี่ยดูนะครับ แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะ สวยสุดๆนะครับ ราคาเบาๆ สองแสน กว่าบาทนะเนี่ยสองแสนกว่าบาทนะครับ ได้ D-Max All New สี่ประตูยกสูงอ่ะขอบประตู รอยเว้ารอยบากเม็ดอาร์คเดิมนะครับเนี่ยอยู่สภาพนี้สบายใจหายห่วงเลยนะ นะครับ เรานำมาเสนอกันนะแพ็คคู่จัดแพ็คคู่มาให้เลยนะครับ ชอบคันไหนมาเลือกเอาราคาเท่ากันนะสองคันนี้ราคาเท่ากันนะสองแสนกว่าบาทนะครับ ตัวเดียวกัน ปีเดียวกัน รุ่นเดียวกันนะครับ เอองามอีหลีคันนี้เออสองคันเลยนะ <laughs> สวยสวย อ่ะ คันแรกนะครับ มาดูสภาพห้องเครื่องเนี่ยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆ เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ได้เครื่อง วี จี เอส Turbo นะ ประหยัดน้ำมันทนทาน ตัวนี้รุ่นนี้บล็อกนี้นะ ดูสภาพเครื่องเลยนะครับนี่ สภาพเครื่องแห้งๆนะ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันนี่ สวยคันนี้เครื่องดีน่าน่าใช้นะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะ เครื่อง สองจุดห้า วี จี เอส เพจเดิมนะครับเนี่ยเพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดสีชมพูแต้มหัวหมุด รูปดูปลายน็อตด้านล่างจะเรียบเนียนมือนะครับอ่าดูคานหน้าเลยเนี่ยคานหน้าเม็ดอาร์คเดิมนะครับ คมๆน็อตเดิมนะหม้อน้ำเดิมนะ ดูเลยเนี่ยคานหน้าเดิมๆนะครับเนี่ยไม่มีริ้วรอยนะน็อตแต่ละตัวไม่แกะไม่ถอดเม็ดอาร์คเดิมนะครับ คมๆเลยนี่ฝั่งขวาเดิมนะครับอ่าดู ตัวอักษรนะครับเนี่ยฝั่งขวาจะเป็นตัว R ของเดิมคมกริบเลยนะ แก้มขวาเดิมนะครับ แก้มขวาเดิมปั๊มเบรก เอ บี เอส มีให้พร้อมดูน็อตนะนี่คันนี้นะครับน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดน็อตไม่ตีงเลยนะครับน็อตไม่ขยับยูอิงติงเด้อนี่เด้อนี่ขอบตะเข็บนะครับ เดิมแผ่นกันความร้อนเดิมดูขอบเนี่ยฝั่งขวาสัญลักษณ์ตัว R ของเดิมโรงงานนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะเนี่ยลูกศรเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่เดิมคงสภาพสติกเกอร์เดิมนะครับ ขอบฝั่งซ้ายสัญลักษณ์ตัว L ของเดิมโรงงานนะขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับนี่น็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงคือแบบนี้นะครับ แก้มซ้ายเดิมซุ้มซอกเดิมอ่ะมาติดเครื่องฟังเสียงกันเลยนะเอนะครับรายละเอียดรถของเราแต่ละคันนะจะให้ดูให้ชมแบบนี้เลยนะครับเอองามอีหลีนี่แม้สองคันเนี่ยแพ็คคู่นะ งัวงามคู่ได้นี่เนี่ยงัวงามคู่นะครับ D-Max All New ตัว Highlander เกียร์ธรรมดานะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันสิบสามผุนเนี่ยนี่เอออ่ะนี่ ติดเครื่องแล้วนะครับ เครื่องดีไม่มีเคกไม่มีสั่น เครื่องยนต์ สองจุดห้า ได้เครื่อง บี จี เอส Turbo นะครับ ประหยัดน้ำมันทนทานผมบอกเลยนะอ่ะมาดูตรวจสอบเครื่องยนต์นี่ เครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับ รับประกันการันตีเครื่องดีมาก เครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงาม รถพร้อมใช้งานนะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนี่นะครับ มีให้ครบมีให้พร้อมเลยนะ ทั้งสองคันนะครับ อ่า มาต่อไปมาดูนะครับเนี่ยรถกระบะนะ ต้องดูตรงนี้ส่วนนี้นะสำคัญนะครับ เนี่ยส่องเข้าไปนะ เนี่ยขอบกระบะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับ กระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนดูเชสซีนี่เชสซีสวยนะครับเชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อเลย ไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับอ่ะเนี่ยล้อแม็กก็มีให้พร้อมนะล้อแม็กของศูนย์อีซูซุนะครับนี่สวยพร้อมนะ ตัวนี้เอามาดูหน่อยนะครับ ตัวนี้แม็กยางขอบ สิบแปด ซีรีส์ สองหกห้าทับหกศูนย์ นะนี่พร้อมใช้งานนะครับอ่าอ่ะมุดดูใต้ท้องช่วงล่างแชสซีนะครับนี่ดูกันอย่างนี้นะครับคุณอ่ะเบิ้งเอาอ่าแชสซีเดิมสวยดูเลขแชสซีด้วยนะครับเนี่ยเบิ้งเอาเนี่ยนะครับดูไปด้วยกันเลขแชสซีคมๆเลยนะครับคุณอ่ะคมกิ๊บสบายใจหายห่วงนะ สวยมากนะครับสองลำนี้นะ D-Max All New นะครับเนี่ยทั้งสองคันเลยนะงัวงามคูนะครับมาแพ็คคู่วันนี้นะ มาดูส่วนท้ายนะ คันนี้นะครับนี่มีกล้องหลังให้พร้อมเลยนะ กล้องหลังโรงงานนะครับ ฝาท้ายเดิมกันชนท้ายใหม่กิ๊กนะ สวยสุดๆ ราคาเบาๆเนี่ยสองแสนกว่าบาทนะครับเออแม็กไลเนอร์มีให้พร้อมนะ ไม่มีแตกไม่มียุบนะครับ มาดูกระบะนี่กระบะดูเลยขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมฝาท้ายเดิมนะครับอ่าเราจะไปเร็วนิดนึงนะมีสองลำนะครับ มานำเสนอนะ ฝั่งซ้ายเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมน็อตนะครับ เดิมไม่แกะไม่ถอดเม็ดอาร์คขอบนอกขอบในเดิมนะครับนี่ อ่ะต่อไปฝาท้ายเดิมนะ ดูพื้นลอนกระบะพูน่ะป๊อดสวยมากนะ พื้นลอนกระบะนะครับร่องอูลูดอูลูดอูลูดยาวอาลาดอาลาดนะเออนี่แม่เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับ นี่คือสภาพรถนะ ที่เราให้ดูให้ชมกันอย่างนี้จริงๆนะครับอ่ามุดดูใต้ท้องนะครับ อ่าเบิ้งเอาพูน่ะใต้ท้องช่วงล่างนะครับล้ออะไรมีให้พร้อมช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยนะ พร้อมใช้งานเล่มเอกสารครบพร้อมโอน ได้รถบ้านแท้นะรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงทั้งคู่เลยนะ ทั้งสองคันเลยนะครับอ่าต่อไปมาดูกระบะเนี่ยส่องเข้าไปเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับ กระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนี่นะครับ ดูภายในนะดูเลยนะครับเนี่ยภายในนะคันนี้ภายในเป็นเบาะหนังนะ ได้เบาะหนังอย่างดีเลยนะครับ สวยมากอ่า <coughs> โอ้โทษที ไม่ค่อยสบายนะครับต้องขอโทษขออภัยนะเอออ่ะแต่ก็ต้องทำงานนะครับ <laughs> หาเงิน <laughs> อ่ะต่อไปมาดูนะครับนี่แผงประตูนะครับแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะภายในเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำสวยงามนะสะอาดเลยไม่มีริ้วรอยขอบประตูนะครับดูเลยคุณน่ะเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมคมๆนะเนี่ยดูนะครับเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดนะอยู่เดิมคงสภาพนะครับใช้งานยาวๆผมบอกเลยนะเนี่ยอยู่สภาพนี้นะประหยัดน้ำมันด้วยบอกเลยเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี จี เอส นะครับเนี่ยประหยัดน้ำมันทนทานนะเป็นรุ่นของ ดีแม็ก นะได้รับความนิยมนะ อ่ะต่อไปมาดูนะครับแผงประตูฝั่งซ้ายแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้าคอนโซลเดิมนะอ่าเพลงเพราะแอร์หนาวเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับภายในเบาะหนังสีดำสวยงามนะสะอาดเลยไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยขาดรอยถลอกน็อตฝั่งซ้ายเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงนะตัวบนตัวล่างเนี่ยดูเลยนะครับ เออพร้อมนะคันนี้ สองแสน กว่าบาทคุ้มนะได้ ดีแม็ก All New สี่ประตูยกสูงนะครับอ่าเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยอยู่เดิมครบนะเนี่ยรถนะไม่มีเฉียวไม่มีชนนะครับเนี่ยอยู่สภาพนี้นะใช้งานยาวๆผมบอกเลยอิหลีอือนี่ไหมประหยัดน้ำมันทนทานกว้างขวางนะครับสี่ประตูด้วยเนี่ยเออตัวยกสูงนะอ่า ต่อไปนะครับมุดดูใต้ท้องนะช่วงล่างแชสซีฝั่งซ้ายเนี่ยดูเลยนะครับแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะนี่สวยมากนะครับทั้งสองลำเลยหัวงามคูเด้อนี่เด้อแพ็คคู่นะจัดแพ็คคู่มาให้เลย ภาษีนะครับกุมภาหกเก้าปีหน้านะครับใช้งานยาวๆเล่มเอกสารครบพร้อมโอนหลังคาสีสันสวยงามนะครับขอบตะเข็บรอยซีลเดิมเสาอากาศกลางด้านหน้านะครับอ่ะมามาดูลำที่สองนะครับนี่แพ็คคู่นะวันนี้นะครับนี่สีเดียวกันตัวเดียวกันรุ่นเดียวกันปีเดียวกันราคาเท่ากันนะ <laughs> มาเลือกเอาใครชอบคันไหนมาเลือกเอานี่คันนี้นะครับอ่า Isuzu D-Max All New ตัว Highlander เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว แซด วี จี เอส ปี สองพันสิบสาม นะหน้าหลังเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมกระจังหน้าเดิมไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมนะนี่นะครับ จัดมาให้แล้วนะถามกันมาเยอะนะครับยกสูงโรงงานสี่ประตูกว้างขวางล้อแม็กเนี่ยนะครับเราอัปเกรดนะเราอัปเกรดลายของ D-Max All New ตัวใหม่นะเนี่ยใส่ให้อย่างงามนะครับรถพร้อมใช้งานทั้งคู่เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะสองแสนกว่าบาทนะครับนี่ไหมป๊าดงามอิหลีนะครับได้สี่ประตูนะคุ้มนะครับได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า เออนี่ พร้อมใช้งานนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะเออ งามคักงามเนี่ยอีพออีแม่เดี๋ยวเปิดไฟก่อนเออเปิดประตูรับแสงก่อนนะครับเออ นี่ไหมป๊าด ใครหาอยู่รีบมานะสาวก ดีแม็ก เนี่ยนะครับได้ตัวยกสูงได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี จี เอส นะเครื่อง วี จี เอส Turbo นะครับเนี่ยทั้งสองคันเลย ในที่สำคัญน่ะได้รถบ้านด้วยรถบ้านๆเลยรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะอ่ะคันนี้นะครับมาดูภายในภายในเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้าสีดำนะครับเนี่ยสวยนะเบาะนะครับเบาะอยู่เดิมคงสภาพแต่เข็บรอยเย็บเดิมนะครับเนี่ยอันนี้จะมีตำหนินิดนึงนะอันนี้เราแจ้งเรารายงานเลยนี่แค่นี้นะครับอ่ามีการใช้งานมานะเนี่ยดูเลยนะครับอ่าดูเลขไมล์คันนี้หน่อยนะ อ่ะคันนี้นะครับไมล์แสนห้านะคันนี้ไมล์แสนห้านะครับเนี่ยเลือกเอาใครชอบคันไหนเลือกเอานะ <laughs> คอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับประหยัดน้ำมันทนทานนะอ่าเลือกได้ตามใจชอบเลยสองคันนะครับแพ็คคู่อ่ะหรือใครจะเหมาคู่ไปเลยนะก็มาจัดนะแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับอ่ามาดูส่วนนี้เนี่ยประตูนะครับดูเลยนะเนี่ยน็อตประตูไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงนะครับเนี่ยตัวบนตัวล่างตัวเลขตัวอักษรอยู่เดิมครบสติกเกอร์เดิมนะครับดูน็อตเลยเนี่ยน็อตแต่ละตัวไม่แกะไม่ถอดนะนี่นะครับสวยสุดๆเออมาเลยนะครับเออใครเลือกไม่ถูกก็มาเอาไปเลยสองคัน <laughs> เออนะครับขอบประตูดูเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากนะครับของเดิมโรงงานคมๆเลยนะนี่นะครับประตูหน้าฝั่งขวานี่ไหมป๊าดถั่ว ดีแม็ก All New นะสองแสนกว่าบาทนะครับเนี่ยได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะประหยัดน้ำมันทนทานผมบอกเลยรุ่นนี้ตัวนี้บล็อกนี้นะของ ดีแม็ก เนี่ยนะครับ อ่ะมาดูต่อไปนะครับภายในเนี่ยภายในนะครับคันนี้เป็นเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานนะฝ้าเพดานสะอาดนะครับสะอาดสวยเลยนะนี่นะครับมาเลือกเอานะชอบคันไหนแบบไหนเลือกเอาราคาเท่ากันนะครับแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับพร้อมใช้งานทั้งคู่นะเอออ่ะต่อไปนี่มาดูนะครับเนี่ยขอบประตูดูเลยเม็ดอาร์คคมๆนะครับเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยอยู่เดิมคงสภาพไม่มีเฉียวไม่มีชนนะครับเนี่ยอยู่สภาพแบบนี้นะ สีสันสวยงามนะครับงานสีเราเก็บให้เราแจ้งเรารายงานนะรถมือสองนะครับ รถมือสองก็มีสีสันมีริ้วรอยเราเก็บให้เพื่อความสวยงามนะครับอันนี้อย่าไปซีเรียสนะเรื่องงานสีเพราะว่ารถมือสองมีการใช้งานมาไม่ใช่รถมือหนึ่งป้ายแดงนะเออเราใครที่ใช้รถมือสองอยากให้เข้าใจนะครับต้องเข้าใจ ว่ารถมีการใช้งานมาแต่ละคันนะครับอ่ะต่อไปมาดูนะครับสภาพเนี่ยห้องเครื่องคันนี้นะครับดูเลยนี่ เอาเบิ้งเอาบัตรที่นี่นะครับนี่ อ่าเครื่องเดิมๆนะครับเนี่ยเครื่องเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้ก็เครื่องยนต์ วี จี เอส Turbo ประหยัดน้ำมันทนทานนะครับอ่าดูสภาพเครื่องเลยดูเครื่องนะเครื่องเดิมแห้งๆใสๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีคราบน้ำมันนะอ่าดูส่วนหน้าเพจเดิมนะครับเนี่ยเพจเดิมนะมีสีชมพูแต้มหัวหมุดรูปดูนด้านล่างปลายน็อตจะเรียบเนียนมือนะคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับนี่หม้อน้ำเดิมคานหน้าเนี่ยเดิมฟองน้ำอยู่ด้านหน้านะหม้อน้ำเดิมนะครับเนี่ยดูเลยนะคานหน้าเม็ดอาร์คเดิมนะครับเนี่ยยังอยู่เดิมคงสภาพนะฝั่งขวาฝั่งซ้ายดูเลยนะครับเบิ่งเอางามอีหลีคันนี้พูดนะนะอ่าดูฝั่งขวานะครับซุ้มซอกเดิมปั๊มเบรก เอ บี เอส มีให้พร้อมนะอ่าดูน็อตนะครับนี่คันนี้นะคันนี้นะครับ อ่าน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะครับน็อตเดิมฝาเดิมถอดเก็บสีเพื่อความสวยงามฝากระโปรงเดิมโรงงานนะฝั่งขวาขอบเนี่ยตัว อาร์ ของเดิมนะครับเนี่ยโลโก้ไอ ตัวไอลูกศรโทษที ลูกศรเดิมเม็ดอาร์คเดิมสติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะครับเพื่อความสวยงามขอบด้านซ้ายตัว L นะครับเนี่ยขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะนี่นะครับให้สังเกตอย่างนี้นะนี่เรารายงานข้อมูลที่เป็นจริงนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะครับเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะแก้มซ้ายเดิมซุ้มซอกเดิมนะครับอ่าต่อไปเดี๋ยวติดเครื่องด้วยคันนี้นะอ่าฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับดูรายละเอียดให้ครบเหมือนสมาชิกได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับ งามคักงามแน่งามโพดงามโพเลยนี่งัวงามคูเด้อนี่เด้อพวนนะนะครับ นี่ สตาร์ทตึมสตาร์ทตึมฟังเอาบะเนี่ยคุณแม่ แน่นะครับ นี่ติดเครื่องแล้วนะเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นนะเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี จี เอส Turbo นะครับประหยัดน้ำมันทนทานเครื่องแห้งๆอ่ะมาดูตรวจสอบเครื่องยนต์ดึงแส้ขึ้นมานี่เบิ่งเอาเครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับรับประกันการันตีเครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามรถพร้อมใช้งานเล่มเอกสารครบพร้อมโอนทั้งคู่นะ D-Max All New นะนี่ปี สองพันสิบสาม นะครับสี่ประตูยกสูงโรงงานนะครับ เนี่ย มาแล้วนะแพ็คคู่งัวงามคูได้อีพอยแม่ข่อยโอ้ยเนี่ยราคานี้คุ้มนะครับ สองแสนกว่าบาทนะอ่ะมา มาดูขอบกระบะนะครับขอบกระบะเดิมนะอ่าตะเข็บรอยเย็บเดิมแต่มีการเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะครับเก็บสีเพื่อความสวยงามนะกระบะเดิมนะครับอ่าดูแชสซีเนี่ยแชสซีเดิมสวยเลยนะไม่มีดามไม่มีต่อนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนล้อแม็กเนี่ยคันนี้นะล้อแม็กลายของ All New ตัวใหม่เลยนะ All New ตัวใหม่ใส่ให้อย่างงามนะครับมาดูไอ้ขอบหน่อยตัวนี้ขอบสิบแปดนะซีรีส์สองหกห้าทับหกศูนย์นะครับมีปียางไหมอ่ะถ้าไม่มีก็ข้ามไปก่อนนะครับอ่ะดูแชสซีเลยนี่ดูกันอย่างนี้รายงานกันอย่างนี้นะครับคุณอ่ะแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะดูเลขแชสซีด้วยนะครับนะให้เบิ้ง คักๆแน่ๆพูนะแชสซีเดิมนะครับเลขแชสซีคมๆเลยนี่สบายใจหายห่วงได้นะครับสวยมากทั้งคู่นะครับชอบคันไหนมาเลือกเอานี่สีสันรอบคันสวยสีเทานะสีเทาสีบอลเงินนะครับคันทั้งสองคันเลยฝาท้ายนะครับฝาท้ายเดิมกันชนท้ายใหม่กิ๊กอบอกเลยตัวนี้เป็นตัว Z นะครับ Z Zebra แซด วี จี เอส ประหยัดน้ำมันทนทานนะ อ่ะมาดูกระบะแม็กไลเนอร์นะครับเบิ้งนั้นน่ะพูดอะแม็กไลเนอร์สวยนะไม่มีแตกไม่มียุบนะครับอ่ะมาดูขอบกระบะขวานะเนี่ยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับเม็ดอาร์คขอบนอกขอบในยังอยู่นะครับฝาท้ายเดิมมีการเก็บสีนะเราเก็บสีให้เพื่อความสวยงามนะครับเราแจ้งเรารายงานนะรถมือสองมีการใช้งานมานะครับอขอบฝั่งซ้ายดูเลยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะน็อตเดิมนะครับเม็ดอาร์คขอบนอกขอบในอยู่เดิมคงสภาพฝาท้ายเดิมนะอ่านะครับมาดูพื้นลอนกระบะป๊อดพูนะนะครับส่องเข้าไปร่องอูลูดอูลูดอูลูดเงาอาลาดอาลาดอาลาดนะเม็ดอาร์ครอยเย็บเดิมนะครับไม่มีซ่อนไม่มีทะลุเลยนะครับนี่ไหมงามมิลินะครับเออ เนี่ย สวยคุ้มสองแสนกว่าบาทนะคุ้มมากนะครับอ่ะต่อไปใต้ท้องดูเลยช่วงล่างล้ออะไรมีให้พร้อมช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยมากนะครับ สีสันรอบคันสวยงามมือเดียวป้ายแดงนะเนี่ยสองลำนี้นะครับรถบ้านแท้ๆเลยนะได้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงทั้งสองลำเลยนะครับ อ่ะมาดูต่อไปนี่นะขอบกระบะนะครับฝั่งซ้ายนะเนี่ย กระบะเดิมนะครับแต่มีการเก็บสีมานะขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับแต่มีการเก็บสีให้มาเพื่อความสวยงามนะครับเราแจ้งเรารายงานข้อมูลนะรถมือสองนะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องงานสีนะอ่าต่อไปเนี่ยแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นเบาะผ้านะเบาะผ้าของเดิมโรงงานนะครับเบาะผ้าสีดำนะขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมสวยนะครับอ่ามาดูขอบประตูเนี่ยดูเลยนะขอบประตูเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากนะครับของเดิมยังอยู่ครบนะนี่ นะครับนี่นะครับขอบประตูเดิมนะนี่นะครับสวยคันนี้อ่าต่อไปมาดูนะครับ ภายในฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับแผงประตูนะเนี่ยแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะภายในฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับคอนโซลเดิมนะเบาะภายในเป็นเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานสะอาดสวยงามไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะครับเบาะเนี่ยลายผ้ายังอยู่เดิมคงสภาพนะดูน็อตเลยนี่นะครับน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงนะครับยูอิงติงตัวเลขตัวอักษรคมๆเลยนะเนี่ยดูน็อตแต่ละตัวนะดูให้ครบทุกตัวเลยนะครับยูอิงติงเนี่ยบ่ติงคิงนะครับน็อตไหมเออ นี่อ่ะต่อไปนะครับมาดูขอบประตูฝั่งซ้ายเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมนะครับเนี่ยรอยเว้าแบบนี้นะเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยดูเลยนะครับอยู่เดิมคงสภาพนะเออเนี่ยนะครับงานสีเราเก็บให้เราแจ้งเรารายงานนะครับรถมือสองนะเก็บสีให้เออให้สวยงามนะครับเพื่อความสวยงามเพื่อความเรียบร้อยนะอ่ะต่อไปนะครับแชสซีฝั่งซ้ายมุดลงไปเลยบัดนี้เฮาปุ่นอ่ะเบิ้งเอานั่นไหมนี่แชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะครับสวยมากสวยมากสองลำแพ็คคู่นะครับอ่า ดีแม็ก All New นะภาษีมีนาหกเก้าผมเนี่ยเออปีหน้าเลยนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนหลังคาสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมเสาอากาศกลางด้านหน้านะครับนี่อ่าให้ดูให้ชมอย่างนี้นะครับนี่นี่เป็นแพ็คคู่นะครับรถสวยราคาถูกจัดแพ็คคู่มาให้เลยนะใครหาตัวนี้อยู่นะครับมาเลือกเอานะสองลำนี้รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ D-Max All New ตัว Highlander เครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นตัว แซด วี จี เอส ปี สองพันสิบสาม นะคันนี้ปี สองพันสิบสาม ทั้งสองลำราคา สองแสน กว่าบาท สองแสน กว่าบาทเท่านั้นใครที่ดูแลชอบที่ดูแล้วสนใจโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟ ศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ